เอ้าศัตรูคู่แค้นตลอดกาลอินเดียกับปากีสถาน โดนระเบิดพร้อมกันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ระเบิดลูกแรกดังกลางนิวเดลี อีกลูกถัดมาไม่ถึงวัน อิสลามราบัดสะเทือนตาม มันเป็นบังเอิญหรือมีใครโยนไฟจุดชนวนสงครามใหม่ในเอเชียใต้ ใครที่ติดตามข่าวเอเชียใต้จะรู้ อินเดียกับปากีสถานคือคู่แค้นข้ามรุ่น ตั้งแต่ปัญหาแคชเมียร์ยันการรับมือกลุ่มสุดโต่งสองประเทศนี้แทบไม่เคยมองหน้ากันดี แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งสองประเทศจะโดนระเบิดพร้อมกันแบบนี้ เริ่มจากช่วงบ่ายวันที่ สิบ พฤศจิกายน เกิดเหตุระเบิดรถยนต์ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินเรดฟอร์ดใจกลางกรุงนิวเดลี ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ราย บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน ตำรวจอินเดียเข้าควบคุมสถานการณ์รวดเร็ว และจับกุมผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งราย พร้อมตรวจยึดสารเคมี สาม ตันที่ใช้ผลิตระเบิดได้ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ประกาศจะลากตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ และเขาย้ำว่าเบื้องหลังอาจเชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธในปากีสถาน โดยเฉพาะกองกำลังมูฮัมหมัด แม้ยังไม่มีหลักฐานชัด แต่เสียงระแวงเริ่มดังทั่วประเทศ และก่อนที่ฝุ่นควันในนิวเดลีจะจาง รุ่งขึ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปากีสถานก็ระเบิดตามครับ หน้าศาลกลางกรุงอิสลามบัด เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง ราย บาดเจ็บอีก ยี่สิบเจ็ด คน บางรายอาการสาหัส ครั้งนี้กลุ่มบาตา หรือเทริกอีตาลิบันปากีสถาน ออกมารับผิดชอบเต็มปาก บอกว่านี่คือการตอบโต้รัฐบาลที่เปิดศึกกับพวกเขาในแนวชายแดนติดอัฟกานิสถาน และนั่นแหละครับที่ทำให้ลูกไฟสองลูกกลายเป็นพายุทั้งภูมิภาค อินเดียโทษปากีสถาน ปากีสถานประกาศเข้าสู่ภาวะสงคราม รัฐมนตรีกลาโหม คาจาอาซิฟ ทวิตยืนยัน ประเทศอยู่ในโหมดพร้อมรบเต็มตัว ขณะที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าสองระเบิดนี้มันบังเอิญเกินไปที่จะเป็นแค่การก่อการร้ายธรรมดา เพราะช่วงนี้ปากีสถานกำลังรบกับบาตาในแนวชายแดน ส่วนอัฟกานิสถานก็เริ่มขยับเข้าใกล้อินเดียมากขึ้น และสองเหตุการณ์ที่เกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดกลับมีแมวของกลุ่มหัวรุนแรงในปากีสถานอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน บางคนตั้งข้อสังเกต นี่อาจเป็นแผนซ้อนแผนของฝ่ายที่อยากเห็นอินเดียปากีสถานเปิดศึกอีกครั้ง อาจเป็นมือที่สามจากอัฟกานิสถานที่ต้องการเบี่ยงความสนใจจากความพ่ายแพ้ หรืออาจเป็นกลุ่มต่างชาติที่อยากเห็นภูมิภาคนี้ลุกเป็นไฟ เพื่อหยุดโครงการเศรษฐกิจใหญ่ในเอเชีย เช่น ซี พี อี ซี ที่เชื่อมจีนกับปากีสถาน เพราะถ้าไฟสงครามลามขึ้นจริง ทางออกทะเลฝั่งตะวันตกของเอเชียจะถูกปิดตายครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้มันดูเหมือนแค่ระเบิดสองลูก แต่พอขุดลงไปมันคือการวางหมากระดับภูมิรัฐศาสตร์ คำถามคือใครได้ประโยชน์จากการที่อินเดียกับปากีสถานปะทะกันตอนนี้ คำตอบอยู่ที่ท่าทีของโมดีครับ หลังพูดแข็งเรื่องความมั่นคง เขากลับบินไปภูฏาน ไม่มีสัญญาณเปิดศึก ไม่มีคำสั่งเคลื่อนกำลัง เหมือนรู้ว่าถ้าเล่นตามเกมนี้ อินเดียจะตกหลุม รายงานล่าสุดชี้ว่าเหตุระเบิดในเดลีนั้นอาจเกิดจากความผิดพลาดของผู้ลงมือเอง แต่ความเสียหายทางจิตวิทยามันทำงานเต็มร้อยครับ เพราะตอนนี้อินเดียปากีสถานต่างจับตากันด้วยมือแตะไกปืน และในขณะที่ทั้งสองกำลังหาว่าใครที่อยากเห็นอินเดียปากีสถานเปิดศึกอีกครั้ง บางประเทศอาจกำลังนั่งยิ้มอยู่ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ